เมาเหมือนหมา นอนอ้าซ่าเลยนะมึง ฮะ อีสุขสม อีสุขสม อือหือ ยานอนหลับของมึงนี่มันออกฤทธิ์ดีจริงๆเลยนะ ขนาดกูถีบมึงขนาดนี้มึงยังไม่รู้สึกอีก ตอนนั้นที่มึงไปบอกน้องระยะว่ามึงไม่หย่ากูอะ กูแทบจะลากมึงอะไปเซ็นหย่ากูที่อำเภอจังเลย แต่ตอนนี้ พอกูเห็นข้อดีของมันที่กูไม่เซ็นหย่ากับมึงละ เพราะถ้าหากว่ามึงตายตอนนี้แล้วก็ ทรัพย์สมบัติของมึง กับเงินประกันชีวิตของมึงทั้งหมด จะเป็นของกูคนเดียว <laughs> ในที่สุด มึงก็โง่กับกู อีสุขสม อืม เอออันนี้ จะได้หลับสบาย อืม เอะอะก็แดกเหล้า นู่นนี่ก็แดกเหล้า <laughs> ตรงนี้ใครเนี่ย เขารู้กันหมดแล้ว ว่ามึงอะมันขี้เมา แต่พอดีวันนี้แม่มึงเข้าโรงพยาบาลพอดี <laughs> มึงก็เครียดพอเครียดก็แดกเหล้าอีก แดกเหล้าคราวนี้ก็ตกน้ำตาย <laughs> ถ้ามีใครสงสัยกูบ้างวะ ลาก่อนนะ อีสุขสม เมียสุดที่รัก
ต้องการแค่ความรั ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน